สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้มีรถ 1 คันที่เตรียมส่งมอบอีก 1 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นกระบะช่วงยาวนะครับของทาง Ford 4 Wheel ด้วยนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยที่มีโปรโมชั่น พร้อมชุดแต่งรอบคันเนี่ยชุดแต่งของคันนี้จะเป็นยังไงบ้างและสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะช่วงยาว 4 Wheel ของทาง Ford นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ 6 สปีด อย่างคันนี้มีการอัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับกระพริบตามไฟเลี้ยวด้วย อย่างเลนส์โปรเจคเตอร์นี้ก็ทำไฟวงแหวน นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ ไฟหลอดข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ หรือสีน้ำเงินเหมือนคันนี้ก็ได้นะครับ มีเพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้นะครับ เดิมคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้า ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วย สังเกตว่าจะเป็นเลนส์แบบลูกแก้วด้วยนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ ช่วงยาวฟอร์ดกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับ เผื่อเอาไปลุยเอาไปใช้งานหนักก็ไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยต่างๆนะครับ มีการเปลี่ยนล้อแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้ใส่แม็ก 18 ให้เลยนะครับ เป็นแม็กของ Cosmic นะครับ ยาง Monster สเปคยางก็จะเป็น 265 60 R18 นะครับ ใช้งานลุยๆก็ได้ขับในตัวเมืองก็นุ่มนะครับ เงียบด้วยนะครับ รุ่นกระบะช่วงยาวได้ไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ตรงกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มือเปิดประตู สีดำด้านนะครับ เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้กับคุณลูกค้า เผื่อเปิดประตูป้องกันรอยจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆได้เลยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะครับ แล้วก็กันสาดประตูนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็มีโอกาสได้ใช้นะครับ หรือช่วงหน้าฝน ก็ได้ใช้งานได้เหมือนกัน ติดตั้งฝาปิดถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้านะครับ กระบะช่วงยาวของทางฟอร์ดก็จะเป็นมีราวยึดนะฮะ หรือผูกรัดสิ่งของนะครับ ยาวตลอดทั้งท้ายกระบะเลยนะครับ ก็สะดวกนะครับเวลาเราจะยึด จับหรือมัดตรงไหนก็ทำได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับมีการตกแต่งตัวไฟ LED ให้กับคุณลูกค้านะครับเหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะครับ อัปเกรดเป็นไฟ LED ให้เลย สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับเวลาวิ่งกลางคืนเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวอักษร Ranger ด้านล่างเนี่ยก็ติดอะคริลิกตัวอักษร Ranger เป็นสีดำตัดกับพื้นผิวของตัวรถด้วยนะครับดูโดดเด่นขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ครับสำหรับด้านในคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นเบาะ สีดำเดินตะเข็บได้สีแดงให้กับคุณลูกค้า นะเพิ่มความโดดเด่นให้กับห้องโดยสารนะครับแล้วก็ดูทำให้ห้องโดยสารไม่ดูจืดจนเกินไปนะครับ เพิ่มเติมกล้องบันทึกการเดินทางหน้าให้นะครับยังไม่ได้ติดตั้งเดี๋ยวจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ ช่วงยาวก็ได้ทั้ง หน้าจอสีมาแล้วนะครับเป็นหน้าจอ ดิจิตอลนะครับ เป็นหน้าจอสีขนาด8นิ้ว พร้อมจอกลางนะครับ multi-touch เช่นเดียวกันนะครับขนาด 10.1 นิ้วเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เชื่อมต่อ Ford Plus ได้นะครับ เผื่อสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ มี diff lock มาให้แล้วนะครับล็อกเฟืองท้าย ไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มปรับ 4 Wheel ก็เป็นแบบปุ่มปรับไฟฟ้าใช้งานง่ายเช่นเดียวกันนะครับแค่หมุนสุภาพสตรีก็ขับได้นะครับ สำหรับคนขับรถใหม่ๆก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หมุนได้เลยนะครับจะใช้งานกรณีที่ ด้วยรอบของมันยังเข้าไม่ได้มันก็จะ save ตัวเองไม่ป้องกันตัวเองเข้าให้ไม่ได้นะครับก็ป้องกันเกียร์พังได้อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรก ABS นะครับ ครับจบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะช่วงยาว Ford 4 Wheel คันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเลยลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนหรือว่าแคมเปญไหนที่จะนำมาแนะนำหรือแคมเปญพิเศษพิเศษจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ